เล่าให้ฟังหลังขับวันนี้มาคุยกันถึงเจ้ารถดุดันคันนี้ครับ Subaru BRZ หรือว่า BRZ สองจุดสี่ Boxer EyeSight ติดตามมาชมครับ สนับสนุนโดย
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์ โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมนั่งอยู่หลังพวงมาลัยของรถยนต์ Subaru BRZ หรือว่า BRZ นะครับ เป็น Subaru BRZ สองจุดสี่ Boxer EyeSight เป็นคันที่เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ขับง่ายหน่อย <laughs> การออกแบบตกแต่งภายในนั้นทำได้ดีครับ เป็นโทนสีดำแล้วก็เบาะนั่งเนี่ย เป็นวัสดุผสมผสานนะครับเป็นดำตะเข็บแดงเดินเส้นแดงให้ออกความรู้สึกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อย เบาะนั่งพิงเต็มหลังนั่งเต็มก้นกระชับรับตัวได้ดี แล้วก็เข็มขัดนิรภัยหรือว่า safety belt นี่ก็รั้งตรึงเอาไว้ได้ลงตัวดีทีเดียวครับพวงมาลัยปรับได้เป็น multifunction steering wheel คันเบรกมือเป็นแบบชักขึ้นโผล่ขึ้นมาหน่อยเพราะว่าคงต้องการใช้พื้นที่ให้มันคุ้มค่าว่างั้นเถอะนะครับ ก็ใช้งานได้ง่าย หัวเกียร์นั้นมองเห็นแล้วนึกถึงรถเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดาครับนะเพราะหัวเกียร์ออกแบบมาดูทรงและคล้ายๆกับเป็นรถเกียร์ธรรมดา แต่จริงๆเป็นเกียร์ออโต้นะครับสวิตช์แอร์แบบปุ่มหมุนแยกส่วนทำงานได้ดีลมเย็นดีนะครับ ซ้ายขวาเป็นแบบทรงกลมทรงกระบอก ตรงกลางนี่ก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอน เป็นการออกแบบที่ดีครับ แล้วก็บวกกับห้องโดยสารที่ไม่ได้มีพื้นที่กว้างอะไรมากมายนัก แอร์จึงเย็นฉ่ำดีทีเดียวนะครับ ด้วยความที่เป็นรถแบบคูเป้สองประตูสองบวกสองที่นั่ง เอาจริงๆก็สองที่นั่งหน้านี่แหละที่สบายที่สุด สองที่นั่งหลังก็เอาไว้สำหรับคนตัวเล็กๆ หรือส่วนใหญ่ก็เอาไว้เอกสารนะครับ ก็ มีโหมดต่างๆให้ขับขี่ให้เลือกนะครับ จะเป็นโหมดสปอร์ตก็ได้นะครับ ก็เลือกเอา นะฮะคือจะ snow หรือสปอร์ตป้องกันการดิ้นการสะบัด ส่วนข้อมูลทางเทคนิคครับ Subaru BRZ สองจุดสี่ Boxer คันนี้เนี่ยแน่นอนพอมี Boxer ต่อ ก็เป็นเครื่องยนต์ Boxer หรือว่าสูบนอนยันครับ เป็นเครื่องยนต์ในรหัส เอฟ เอ สองสี่ คือเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบนอน Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วคือมี สี่ วาล์วต่อสูบนั่นเองนะครับ ความกว้างกระบอกสูบก็ เก้าสิบสี่ มิลลิเมตร ระยะชัก แปดสิบหก มิลลิเมตร เป็นเครื่องยนต์ที่ อยู่ในนิยามหรืออยู่ในคำจำกัดความของคำว่าเครื่องยนต์ชักสั้น มีความจุจริงๆแล้วก็คือ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซี ก็เรียกกันว่าเครื่อง สองจุดสี่ ลิตร แรงอัดในกระบอกสูบ สิบสองจุดห้า ต่อ หนึ่ง การจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงก็เป็นแบบหัวฉีดตรงหรือว่า Gasoline Direct Injection แรงม้าที่เครื่องยนต์บล็อกนี้ให้มาก็คือ สองร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สามพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ กำลังทั้งหมดก็ถ่ายทอดผ่านเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า หก จังหวะอัตราทดหรือว่าเกียร์ออโต้ หก สปีด เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson strut พร้อมด้วย Lower L Arms coil spring แล้วก็เหล็กกันโคลง ช่วงล่างด้านหลัง ก็เป็น Double Wishbone coil spring แล้วก็เหล็กกันโคลงนะครับ ยางทั้งสี่เส้นก็ขนาด สองหนึ่งห้า สี่สิบ ขอบ สิบแปด นิ้ว ความยาวตัวรถก็ สี่พันสองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนสูง หนึ่งพันสามร้อยสิบ มิลลิเมตร ฐานล้อวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลัง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถ หนึ่งพันสามร้อยสิบ กิโลกรัม มีการเฉลี่ยน้ำหนักกระจายน้ำหนักเอาไว้โดยอยู่ด้านหน้า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้านหลัง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเรียกว่าเฉลี่ยกันแบบ ห้าสิบห้าสิบ ก็ว่าได้ครับ ในทางเทคนิคตัวเลขที่ต่างกันอย่างนี้ถือว่าเท่ากันนะ ถังน้ำมันจุ ห้าสิบ ลิตร เป็นรถที่ขับได้สนุกดีทีเดียวครับ มาตรวัดต่างๆ อ่านง่ายสบายตา กดคันเร่งไปมาเสียงเครื่องบ็อกเซอร์ดังบู๊ดก็หึ่มขึ้นมานิดๆพอได้อารมณ์ ขับได้สนุกจริงๆ บอกได้เลยครับว่า นี่คือรถที่คนที่เป็นแฟนซูบารุดั้งเดิม เป็นแฟนเครื่องบ็อกเซอร์ คือเครื่องบ็อกเซอร์เนี่ย บุคลิกหรือว่า character ของเขาก็คือ รอบจัดซอยทีกดแล้วมาว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ ก็ทำให้ขับได้สนุกครับ เป็นรถแบบ คูเป้สองประตูสองบวกสองที่นั่ง สำหรับคนที่ครอบครัวเล็กหรือเพิ่งเริ่มต้นสร้างครอบครัว และชอบขับรถ อย่างสนุกสนุก Fun to Drive นี่คือ Subaru BRZ สองจุดสี่ Boxer EyeSight ครับ สองล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคาค่าตัวของ Subaru BRC หรือว่า BRZ ออกเสียงแบบไทยๆนะครับ Subaru BRZ สองจุดสี่ Boxer EyeSight ถือว่าเป็นสนนราคาค่าตัวที่ แฟนๆ Subaru บอกว่ารับได้ จะว่าไปแล้ว Subaru BRC หรือว่า BRZ นี่นะครับ เขาว่ากันว่า อะไรก็ตามถ้าบอกว่าเขาว่ากันว่านั่นคือคนพูดอย่างผมเนี่ยปฏิเสธความรับผิดชอบผิดถูกก็บอกเขาว่ากันว่าอันนี้สังคมไทยๆเรา เขาว่ากันว่า Subaru BRC หรือว่า BRZ นั้นเป็นพี่น้องฝาแฝด นะครับกับ Toyota นะร่วมมือกันพัฒนารถขึ้นมา ถ้าจะให้เดาก็ต้องเดาว่า Subaru พัฒนาเครื่องยนต์แน่นอนละครับเครื่องยนต์บ็อกเซอร์แบบนี้เนี่ย ต้องถือว่า Subaru เขาเป็น เจ้าแห่งเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ ส่วนรูปร่างโฉม หน้าตา ช่วงล่างแบบนี้ผมก็ต้องเดาต่อว่าน่าจะเป็น Toyota เพราะหากดูรูปโฉมโนมพรรณจะเห็นเลยครับ เห็นปุ๊บเนี่ยนึกย้อนไปถึงเซริก้าทันที ก็เลยคิดว่าการร่วมมืออย่างนี้คงเป็นการร่วมมือคนนั้นออกแบบนี้อันนี้ออกแบบนี้แล้วก็จับมาผสมรวมกันฐานะที่ซูบารุกับโตโยต้าเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน แต่เอาเถอะใครจะออกแบบอะไรก็ช่าง แต่พอขึ้นลองนั่งลองขับแล้วบอกได้เลยครับว่าขับได้ดุดันสนุกสนาน ลองดูครับใครที่ชอบรถแบบนี้สไตล์นี้ ขับดูครับแล้วถามว่าใช่ตัวคุณหรือไม่